ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม ในเวลาของพระคริสต์ ทรงลิขิตชีวิตของข้าตามน้ำพระทัย ขอโปรดให้ข้าเรียนรู้ว่า ตราบที่ข้าเดินในมันคา ดวงชีวาอยู่ในเวลาของพระองค์ ในเวลา ตืดตืดตืดของพระเจ้าไปเลยฉลุย ทรงเฝ้าดูชีวิตให้อยู่ตามน้ำพระทัย ขอโปรดให้ข้าเรียนรู้ว่า ตราบที่ข้าเดินในมันคา ดวงชีวาอยู่ในเวลาของพระองค์ จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งหลายทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า